ตอนนี้เราอยู่ที่ดูโฮม อันนี้มาซื้อเหล็กนะครับผม อันนี้เป็นช่องจอดสำหรับในการ เอาของขึ้นรถนะครับผม วันนี้รถเยอะมากเอ้นู่นนู่น นู่น ใครมาซื้อของหนักไอ้พวกเหล็กพวกไม้ ปูนนี่แล้วก็มา รับกันที่นี่ อันนี้คือออฟฟิศ ไปจ่ายตังค์ที่ออฟฟิศ แล้วก็ได้บิลออกมาได้ใบกำกับภาษีออกมา แล้วก็มาขึ้น ของนี่มาแจ้งที่เสาเขียว เสาเขียวก็จะจัดของให้ ก็จะเรียกกันตามคิวไป หลักๆก็ประมาณ 15 นาที กว่าจะขึ้นของเสร็จ นี่รถก็ไหลมารับของเรื่อยๆเรื่อยๆ